อย่าพามาพร้อมกันเด้อ โอ้ย หมอแค้นจากเมืองขอนแก่น เอาก็เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ตีชิงคือแท้ เอาก็เฮ็ดดีแท้ โอ้ย
คือบ้านในกาแฟอยากเห็นหลายลูกไอ้ไปโอริโอนะ
ไปโอริโอให้ได้เบิ้งนะเทา
เอาเหนียว
มีเงินในบัญชีอยู่20,000ตอนนี้ สิยืมไผได้ดีให้มันครบ100,000สิโอนให้ไป
เออเอาไว้ตรงกลางนะหมอรับอยู่ตรงกลางนี่เออหมอแค้นสองคนในวันนี้นะ
ส่วนกูมาอีกไอ้เด้อเถื่อหนา
นักร้องอยู่ตรงกลางหมอแค้นอยู่นี่สองคนเออ
เฮ้ยเป่าแค้นมันมาคือดอกตีชิงหันหลังมันคือแล้ว หมอแค้นสองแค้นบ่เนี่ย พยาบาล เอาล่ะ ขาลอยเบิดแล้ว เด้นอนางเอ้ยเอิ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 งเอิงเอ้ยเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อเด้อชายเด้อ เฮ็ดดีเฮ็ดดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันหูเด้อพวกนางอยู่นี่อยากเป็นฉัน
เดี๋ยวนะครับอันนี้มันงานอย่างนี้คือแต่คนมาเดากันเถอะครับ
แต่ว่าคุ้มอีหลี
อยากได้ยินมื้อนี้คืออยากได้ยินข่าวว่าอยากบอกอย่างถึงไปโอริโอมื้อนี้
บอกบ่ได้ค่ะผัวมานำ
เอา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาเข้าใจอยู่มันคืองานคือการ
ภาษาผัวซื้ออย่างยังอยู่นี่
แม่น
ไอ้ผู้ใดผัวเขา
เอาคือไปถามมาอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องยาน หูเลยเด้อว่างานว่าการน่ะ
บอกใคร
เอ้า
บ่เกี่ยวเด้อ
กูโมโห
ตามเกมไปก่อน ตามเกมไปก่อน
ฮะ
เอ้า
อ่ะ อีหยัง
เอาเถียงเขาเห็นยังก่อนกัน
เขาสิเว้าความรู้สึกที่เขามีต่อกัน
กูก็เลยล้วนเบิดตอนนี้
เขาเป็น FC ไปไปโอริโอ
เออ เป็น FC ไปไปโอริโอ
ถามหาแต่บ่าย 3 พุ่นน่ะ ไปไปมาจริงไหม
อ่า